สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานว่าว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้อง ให้อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขๆวันหมานหาเงินหาค่ำก็ได้ วันนี้ลุงอ้วนมา หาเลาะทงตะเศร้าพี่น้อง ถ้ามีเวลา สวยมาจังหน่อยหาเลาะ หมดละ เขาในบ้านในเมืองบ่ได้เขาจะสาดน้ำ มาพอ ยายหนึ่งก็เราก็เราก็เลี้ยงง่วยอยู่นี่ พี่น้องไทยบ้านน้องหอยหวยคู่นี่ละหน้าหนังโพดวิสัยน้องค่าย แล้วผมก็ปล่อยง่วงออกมาแล้วก็ปล่อยแต่เสาแต่พวกมือนี่ เลยมาเก็บภาพบรรยากาศที่ทงไทยทงหน้าพี่น้อง ฝนตกไหมหยากำลังปง มียายเพศ วันน้องหอย ตำบลหน้าหนัง โพ้นปีไสหนองคายพี่น้อง โอ้เพิ่นปล่อยงวดแต่สอบเพิ่นมีธุระธุรังเพิ่นว่า มาถามเพิ่นว่าสิเปิดราคาขายตัวใดงวดได้ว่าซั่นนี่ข่าวว่ามันสิเปิดราคาขายงวด เปิดขายสองตัวไปแล้วตัวหนึงว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> ตัวตัวย่างตัวหนึงบอกเขาสิมาเอา แต่เจ้าเพศตัวใดก็ว่าเขาก็อยากสิมาเอาตัวขาวมันบ่ เนี่ย
โอ้ตัวไหนนี่ตัวนี้
โอ้ เขาจะซื้อเท่าไหร่ล่ะนะ โอ้ห้าพัน ขายแล้วพี่น้องขายแล้ว ขายใส่บุญใส่งานแล้ว ใส่สงกรานต์พอดี หาพันเพิ่นว่าขายสองตัว สิไปใส่ก็ส่งฟ้าส่งฟังเถอะมื้อนี้ สิไปเรียนสงกรานต์บ่ เพิ่นสิไป จัดสิ่งจัดของ จัดของให้ลูกให้เต้าของฝากเต้เพิ่น บ่เคยเห็นเมเพศเพิ่นเอางัวขวากตะเสาเทีย ยามใดก็เที่ยง โอ้เพิ่นสิเบ็ดจัดของฝากให้ลูกให้หลาน ลูกหลานสิลง กรุงเทพกรุงไทยติพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วสงกรานต์มื้อสุดท้ายก็จะสิลง เพราะว่าถ้าลงมื้ออื่นมันจะอั้งมาหันรถเพิ่น สิติด เดินทางปลอดภัยเด้อลูกหลานพี่น้องพูดไหม ขึ้นมาแต่ทางเมืองไทยเมืองลางก็ได้ขึ้นมายามพี่ยามน้อง มื้อนี้สิลงหลายตัวมื้อนี้ รถ เดินทางปลอดภัยอยู่ดีไม่แห้ง ลูกหลาน พี่น้อง ผู้ไปเหตุการณ์ให้งานหาเงินหาค่ำก็ได้เสบวันมัน ผู้ใส่แรงงานบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้ อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรง นำเงินขึ้นมาพัฒนาบ้านเมืองเจ้าของ มานำเสนอภาพบรรยากาศพี่น้อง ยามมื้อเช้า มีเพจแล้วปล่อยงัวออกมา แล้วยินแล้วว่าจะเปิดราคาขายไปถึงลูกอ้วนทราบ ว่าท่านบ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายแล้ว นั่นมาไทยแล้วว่านั่นมาไทยนั่นมาเปิดราคาให้ก็เลยขายก่อนสองตัว ตัวดึงเขาจะเอาไปแล้ว ยังตัวดึงบ่เนี่ย เนี่ยดอกปูน้อยยางไม่เนี่ยเนี่ยหาพันพี่น้องนี่ราคางัวนะปัจจุบัน สับนี่ละงัวหาพัน ห้าพันบาทประสันมีเพจเราขาย งัวพ่อขวบไปยายเพจดิมันพ่อดิเนาะ งัวพ่อขวบไป โอ้ขวบหนึ่ง ห้าพันบาท เราขายคูหนึ่ง ราคางัวกับบ้าน ถือว่าส่งตัวพี่น้องบ่ขึ้นบ่ลงดอกช่วงนี้ ลงมาสุดๆแล้วก็จะซ้ำนี่ละนี่ละงัวราคาหาพัน เปรียบเทียบเอาพี่น้องกับงัวอยู่ขอกอยู่หลักอยู่ ขอกอยู่ฟาร์ม ทั้งบ้านพี่น้องกันได นี่เขาเอาซื้อขายกันหาพันบาทซ้ำนี่ งัวผู ได้ขวบหนึ่งพอดีท่านยายเพชรแล้วว่า อีกมือสองมือเขาเจ้าก็จะมาเอาแล้วนี่ ก็คู่กันเขาเจ้าไปแล้ว ห้าพันบาท เรา อยากเทิงเรียกลูกเลี้ยงหลาน ดูแลแม่ แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงพี่น้องมันแล้วก็เลยว่าอยากขายงัวออก ปลดปล่อยงัวผูกสองตัวให้ลูกอ้วน เลยบ่ได้มาเบิ่งมา เปิดราคาขายให้เรา มามื้อนี้เรามาขายออกแล้วครับ พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งเอาแล้วก็ขายแล้วครับ ขายออกสองตัว เอาขายแล้วก็บ่แบ่งแล้วดีละ เราได้ขายออก หญ้ากำลังปรุง งัวเราก็เสียกเลี้ยงอย่างเดียวเสียก งัวเราก็ได้ หน่วยความยากกันละ เอาคลิปดีก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มาแวะเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงงัว เพิ่นจะเปิดราคาขายว่าซั่น ลุงอ้วนมาแล้วว่าเปิดราคาขายแล้วล่ะ ก็เลยนำเสนอเก็บภาพบรรยากาศนำเสนอพี่น้อง มื้อนี้อยู่ ที่ละพิกัดอยู่ทงหน้า บ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจลุงอ้วนบ้านนาน้ำเนี่ย เป็นกำลังแรงใจคนทำงานคนใส่แรงงานไม่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง หาเงินกัดโศกๆวันหมานลำลำรวยๆ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ